หนึ่งสอง
มาแล้วพี่น้องพอแล
<laughs> ส้วัสดีครับผมโอ้สวัสดีตอน
ว
ตี 2นะฮะก็ คือคนเห็นงานกลางคืนเป็นบ่ครับ และทีนี้ก็กินกลางคืนใช้ชีวิตตอนกลางคืน มือหยุดกะ มันร่างกายมันก็ต้องตามลั่นตามความที่มันเป็นมาเนาะก็มาหิวตอนกลางคืนอีกว่าหลังจากวันนี้เราไปชุมกันทั้งวันนะฮะตั้งแต่ 10 โมง9 โมง10 โมงมา เหตุงานนี้จริงๆวันนี้ก็คือทำงานแหละนะครับเหตุงานหลายอย่างเกี่ยวกับสปอนเซอร์เกี่ยวกับ หลายๆอย่างการวางแผนที่จะเดินหน้าในเรื่องของ งานนะครับอันนี้ มืออื่นไปโคราชนี่ มาประชุมอยู่กรุงเทพเลยมานอนอยู่บ้านน้องชายนะครับน้องโอแอดมินเรานี่เองแอดมินอีกคนนึงนะฮะแต่ไม่ค่อยชอบออกกล้องเท่าไหร่ แม่นมอาจมันเหมือนเลยหิวจริงๆผมไม่ค่อยหิวนี่ จริงๆผมไม่ค่อยหิวเนี่ยเอา โอ้แบบเพิ่นต้มมาม่ามาให้ครับก็ ขอโทษเจ้าของบ้านด้วยนะครับขออนุญาตเอามากินในห้องแอร์ เบิ่งไงเบิ่งไง ใส่ซ้ำเท้ามานี่คือจังบ่ให้คนกินเนาะคือจังบ่เฮ็ดให้
อันค่าปรุงหลายน้ำซุปก็ได้เสีย
ปรุงอะไรกันมาจนมาน้ำซุปเสียเหมือนบ่
ปรุงแล้วปรุงอีกน้ำซุปจนเสีย
เอาใส่นี้ลงไปครับกระเทียมเจียวลงไปเอา นำลงไป กินแล้วก็นอนเหม็นเดี๋ยวของมันอันนี้อะไรเนี่ยหอมเจียวเอา
หอมเจียว นี่จะแนวเป็นตาแซ่บ น้ำลายไหลเลย
มันก็บ่อ้วนดอกเพราะยามเว้นก็บ่พาอ้ายกิน บ่แม่นรีวิวสินค้าให้เขาเจ้าเดี๋ยวนี้
อันนี้คืออย่างนี้
คือกินอีหลีคือกินตั้งใจซื้อมากิน
เอา ใส่เบิร์ดได้ตีอ้าย
เหมือนเลย
ปื๊ด
ก็มีเลยครับ หอย ซื้อ ใส่ตามมาขักเนาะอาโอ้ยตัวก็เฮ็ดใส่ถ้วยไผถ้วยมันมาซะแล้วก็แล้ว
เอา มันจังเป็นแบบ คิดพร ตอนตั้งวงใหม่ๆแหมอ้ายยามมาซ้อมดึกๆแหม ที่แม่รัดอันต้มมาม่าเฮ็ดข้าวต้มนะ อาบาใส่หม้อใหญ่ๆมันเป็นตาแซ่บดี
แต่อ้ายว่าแบบ กินใส่น้ำหน่อยๆจังซี่แล้วมันแซ่บ แต่พี่พูดตรงๆนะพี่ไม่ค่อยชอบกินบ่ค่อยมักกินลูกชิ้นไหม
อืม
แต่ถ้าเป็นหมูเป็นอีหยังกิน เป็นลูกชิ้นบ่ค่อยมัก
อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูไม่มีแป้ง
กินแล้ว กินแล้วนอนนี่มัน พอมื้ออื่นเช้าพาอ้ายตื่นแต่เช้าเด้อ
บ่ต้องถามเด้อว่าใส่หยังเนี่ยเพราะว่า ครัวอีหยังอยู่ในครัวได้ใส่เบิดเลย เพราะว่า
สิบ่เบียร์ติ
บ่
เดี๋ยวเห็นหยังเอาใส่เหมือนเล่นบ่
แม่น
ซอสน้ำปลาปลาแดกใส่บ่
บ่ได้ใส่แต่ปลาแดกเพราะว่าอยู่ครัวมืดแฮงหาไฟบ่เห็น
มานอนบ้านน้องอาศัยบ้านน้องซ้ายอยู่
เสียงหยำขวดขวดแต่แซ่บจ้ะ
ไอ้หิวเขาไหม
เฮาก็บ่ได้กินหยังเลยเนาะ เฮาก็บ่ได้กินหยังเลยเนาะ
ไปกินอีหยังบุ
บ่อยู่ท้องเนาะ
มันบ่อยู่ท้องหรอก
กินแล้วมันเป็นวินวิน
อาหารญี่ปุ่นเนอะกินได้หน่อยๆมันก็เลี่ยนเนาะ
นี่ สูบเส้นคือจังย่ายหยังอยู่ในอัน
คือเฮาบ่คู่ควรกับสิ่งอัน กับแบบนั้น
อาจเบิ่งคลิปกินอาจมักเบิ่งคลิปกินย่ายอันนั้นเดี๋ยวเราสิมัก
อาหารเพิ่นก็ดีอยู่ดอกแต่เฮาบ่คู่ควร
ไอ้ลองมาสูบเส้นพี่น้องสูบเส้น
อืม
อืม กลิ่นโชยมากแล้ว พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะ
เอาพี่เอาหน่อยเนี่ยหิวเตะ
หิวแล้ว หิวแล้วเดี๋ยวอาจจะกินเบิดก่อนน้องพี่น้องเดี๋ยวอาจจะบ่ได้กิน นี่มากินมาม่าน้ำกันรอบดึกนะครับ
โอ้ยกินไปเลย ผู้ไทยกับไทยไป
โอ้ย
รสต้มยำคือรสหยัง
อันนี้ต้มยำน้ำข้น แต่ว่าอาร์ตซื้ออัน พริกเผามาใส่อีกต่างหาก
เพิ่มอีกไหม
แล้วก็ซื้อมะนาวสดมาบีบใส่
ไป
แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาล
โอ้
พริก น้ำปลา จะประมาณนี้
บ่เชื่อมือเขาเลยมาปรุงเอง
ใส่น้ำลวงหลายโพด ซิมแล้วมันจางแหม
บ่จางเลย
บอที่แรกมันจาง อันนี้ก็เลยมาใส่เครื่องปรุงใส่หยังเข้าไปอีก ก็เลยเป็นรสชาติในฉบับของเราทาน
โอ้โหแบบสุดยอดมากเลยอาร์ตที่จะไม่ลืมพระคุณ เธอเลย
เพราะว่า
นอนหลับหูจักตื่นในเรื่องมือสอง
ปลูกเด้อ
มันทางได้ลอง backing track ได้ว่าเป็นดนตรีสดที่มือ แซ่บอยู่แซ่บแซ่บ
พี่น้องไปแล้ว
กิน
หิวแล้วหิวแล้ว